โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่อง NO Brain Kung Channal แล้ววันนี้ผมจะเล่นเกม Battle Cat นะครับ หรือเกมแมวหน้านูบนั่นเอง และใน part นี้ก็เป็น part ที่สองนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไปเลย อุ้ย ใช้ผิดทีม อ่า ไม่ใช่ อันนี้นะครับ The Proving Ground เป็นด่านฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าใครขาดแคลน อี เอ็กซ์ พี สามารถเล่นได้ที่ด่านนี้ ผมลองเล่นอันนี้ดีกว่า First Round Deadly นะครับ แบบยากมากๆ เมทัลดอท กับเจ้าซอมบี้ เดี๋ยวให้หมอตัดการครับ น่ะ ไม่น่าไหวด้วยทรง ปุ้งแพ้ครับ First round Deadly แพ้ตั้งแต่ราวแรก ให้ตายเถอะ เอาใหม่ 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 First round Expert นะครับ อันนี้เล่นชิวๆเลยมันไม่ยาก ด่านง่ายๆครับ ดูก็รู้เลยว่ามันไม่ยาก Easy เนี่ยครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี มาแสนห้าต่อหนึ่งด่าน ยังไม่จบครับ มีเป็นด่านแบบด่าน continue state นะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะแพ้นะครับ ก็จะจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นในแต่ละด่านเนาะ โดยประมาณเป็นประมาณนั้นครับ Easy อันนี้ได้สามแสนนะครับ ต่อไปได้สี่แสนห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่อันนี้ยากครับ ระดับ insane ตายเลย สงสัยต้องให้ป้อมแทงไปก่อน ถ้าจำไม่ผิด สูตรเล่นด่านนี้ ให้ป้อมแทงเลยยิงอันนี้ออกมานะครับ ตัว anti angel เดี๋ยวปิด sound effect ดีกว่า เนาะ มันเสียงดังเกิน อ่านี่ไง อูฐคุง ตายไป ตัวนี้ Anti Angel Damage คูณห้านะครับ โกงมาก แต่ว่าดูทรงน่าจะบางไปหน่อย โอ้ จบ Victory ได้ห้าแสน อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น Dust Deadly อันนี้น่าจะยาก ถ้าจำไม่ผิด โอ้โห เพื่ออะไรดอทเยอะขนาดนี้ อ่า ตัวการแองเจิลไปก่อน ปู้ แตกหมด นี่ไง แองเจิลจริงด้วย ปิ้ว แองเจิลแท้ๆเลยตัวนี้ Fishman Jones หรือเปล่า ต้องเอาออทิสนี้ให้ได้ก่อนครับ เอาให้ลง ไม่งั้นแพ้ ออทิส ออทิสหยุด อืม ไม่น่าจะเอาลงแล้วดูจากทรง เออ คุณแพ้ออทิส พอเลือดเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีออทิสเป็นตัวแบกครับ ตัว ตัวแทง โอเค ก็ผมก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มารวมๆประมาณ เก้าแสน ครับ แค่เล่นผ่านสามด่านก็ได้ เก้าแสน แล้ว ไง ง่ายๆ โอเค ไปเล่น Into the Future Chapter สาม กัน เห็นมี Treasure Festival นี่ไง อาร์เจนตินาครับ ไปกันเลย ดูเหมือนมันจะให้เราไอ้นี่ก่อนนะ อัปเกรด โดยไม่ส่งตัวอะไรมาเลยนะครับ มันคือสูตรที่จะทำให้เราได้อัปเกรด ตัวของเรา โอ้ Dark Dot แบบรัว ส่งมารัวๆเลย อ่ะ สองตัวเองนี่ ไม่น่ากลัวอะไรมาก ทุบไป เจ็บเจ็บ โอเค ชนะ เอเลี่ยน แล้วก็สักอย่าง เอเลี่ยนและเพื่อนพ้อง เป็นด่านรวมดอทเหรอ ดอทนี่หมายถึงหมานะครับ หมา หมาในชื่อแตกต่างกัน อืม มันจะช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากไม่มี speed up เนาะ ดอทดำมาอีกแล้ว เอาดอทมาทวงเวลาจริงๆด้วย ตายไปซะไอ้พวกดอททั้งหลาย อืม จิงโจ้ดำ ตัวสุดรักเลยตัวเนี้ย เฮ้ย สองตัว อย่าเพิ่ง ไม่ได้จะง่ายๆนะ จิงโจ้ดำเนี่ย เป็นตัวที่ เอ พี เอ สูงพอตัวเลย ไม่ใช่ เอ พี เอ ครับ เอ ที พี Attack per second ครับ เยอะพอตัว โอ้ เอาดอทมาทวงเวลาเต็มไปหมดเลยครับ ตายไปพวกดอท ดอทดาร์ก ตัวนี้ดอทดาร์ก ตัวดำ ปุ้ง ป้อมแตก ได้แค่ สี่พัน คะแนนนะครับ เอ้า ไม่ได้ treasure ซะด้วย speed up ยิ่งมีน้อยอยู่ มีอยู่สองอันนะครับ ไม่ใช่เติมไงเออ อันนี้ผมสายฟรีนะ ไม่ได้เติม ไม่เหมือนใครบางคนนะนะ ไม่ใช่ช่องขอบคุณที่ดูหรอก อืม คน เอ๊ะ ช่องนั้นเขาสายเติมครับ ขอบคุณที่ดู ไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้อยู่ว่าช่องไหน ใช่ ไม่รู้หรอก ไม่ต้องรู้หรอกนูบ สำหรับคนที่พูดว่าไม่รู้นะครับ ไม่ต้องรู้หรอก นูบ ช่องอะไรขอบคุณที่ดูไม่รู้จักเลยอะ ดูเป็นช่องที่ไม่น่า ไม่น่าดูด้วย ว่าไหม คราวนี้จะดู easy ขึ้นนะ easy ขึ้น แต่สกอร์น้อยลงคืออะไร ไป Easter Island Easter Island นะครับ ไม่ใช่ Island อ้าว ไอ เอ็ม สวัสดี ไม่เจอกันนานเลยนะ ไอหัวขาว เป็นบอส บอสของด่านหนึ่ง ด่านหนึ่งนะครับ หัวขาว แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นบอส เอ้ย ไม่น่าจะเป็น ตัวบอสของด่านนี้หรอกมั้ง ไม่งั้นก็กากเกิน หวัดดีไอหัวขาว อ่ะ ไอหัวแดง หวัดดี มาเป็น มาเป็นเพื่อนกัน ด่านรวมหัวปะเนี่ย
หัวมีท่าน
ฮะ
หัวมีท่าน
หัวเมทัลอย่าอย่าอย่านะ อย่าเอาหัวเมทัลมานะ ตายนะหัวเมทัลอ่ะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอส่งวอต้าออกมานะครับ อย่ามาตีป้อม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไอ เอ็ม พี เหรอ ด่านรวมหัวจริงๆนะเนี่ย ด่านที่รวมหัวจากทุกสารทิศ มาไว้ในที่เดียว ไอ เอ็ม พี นั่นก็ไอหัวขาวครับ นี่ก็ไอหัวฟ้า นั่นก็ไอหัวแดง ไอที่ตายไป คือไอหัวแดงครับ ส่วนใหญ่พวกหัวจะเป็นตัวที่ถึกนะครับ ถึกเป็นหลักมากกว่า หัวทั้งหลาย ถึกกว่าแรง ดูจาก damage ที่มันตีป้อมของผมครับ ก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันสายถึกมากกว่าแรงเนาะ แต่แต่หวย ไอ เอ็ม พี นี่ตลกจริง ดูครับ อ้าปากออกมา แทนที่จะกัดจะให้หัวข้างในปากกัด ดูเหมือนมันจะได้รับได้รับการเพิ่ม stack ด้วยมั้ง น่าจะนะ เพราะว่าปกติผมฆ่าไอหัวขาวได้เร็วกว่านี้ครับ ไอ เอ็ม พี ด้วย อ่าเรียบร้อย ไอ เอ็ม พี ตายแล้วครับ เหลือไอหัวขาวอย่างเดียว อ่ะเรียบร้อยหัวขาวตาย เนี่ยหัวขาว คือบอสของด่านนี้แฮะ สรุปคือไม่ใช่หัวขาวหรอก ไอ เอ็ม พี คือบอสของเวลนี้ โอ้ ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ Infero แล้วก็ได้ Void Foot มาชูพิชูนะครับ ไม่ไม่ต้อง speed up เดี๋ยว speed up หมด เหลือไว้อันหนึ่งเอาไว้ใช้ยามจำเป็น ข้างบนแล้วกัน อีเก้าวอต้าเอามากันตัวเอเลี่ยนนะครับ อ่ะ ทำไมตัวอย่าง อ๋อหอ เอลเดอร์สล็อต เอลเดอร์สล็อตมาได้ไกลเลย โห เพลงก็อินเกิน บางที โอ้ เอาหัวที่ทุบทีกระเด็นทั้ง กระเด็นทั้งตี้นะครับ อันนั้นคือโดนลด damage แล้วนั่นน่ะ เออ ไม่ต้องให้ตัวอื่นโดนเยอะ โดนแค่ตัวแถวตัวแทงพอ อ่า ไอจิงโจ้ดำ ไม่ใช่จิงโจ้ดำ กอริลลาดำครับ พอๆกับจิงโจ้ดำเลยเพราะมันตีเร็วเหมือนกัน แต่ว่าจิงโจ้ดำตีเร็วกว่า แล้วก็ตีแรงกว่านะครับ โอ้ ตายยกตีเลย แตะ อ่า เรียบร้อยชนะนะครับ ชนะแล้ว ได้สกอร์ห้าร้อย เอ้ย ได้ speed up มาด้วยนะครับ ดีดี โคลัมเบีย แล้วก็ Into the Future ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่จะเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพราะใน Score Reward เนาะ โคลอมเบีย อ่ะ ไม่ใช่โคลัมเบียเหรอ ช่างเถอะ เมทัลฮิปโป อ่า ไม่นะ จิงโจ้ สีดำ จิงโจ้สีดำผู้ผู้ชื่นชอบในการ เอามือทุบพื้น ครับ โอเคสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้แนะนำให้เวลาก่อนเริ่มก่อนที่จะส่งตัวแบบจัดเต็มต้องยัดไอ้ Worker Cat ให้เป็นเวลสี่ก่อนนะครับ จะเป็นเวลที่ทุกคนใช้กันมากที่สุด เพราะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็ตังวิ่งเร็วพอให้สร้างตัวได้เรื่อยๆนะครับโอเคครับ เอา เอาเป็นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันครับ คลิปจะไม่ยาวเกินไปนะครับ เพราะคลิปคราวที่แล้วยาวจริงค่ะ ผมก็เลยจะตัดคลิปให้สั้นลงซะหน่อย อู้ ดาร์กออเทอร์ ออทาสแม็กยูแปะฉันจะสแม็กคุณ เป็นการตั้งชื่อตัวที่ นั่นแหละ ไม่เป็นไรมันตายไปแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงมันอีกโอเค เต็มละ เต็มหลังจากชนะบอสมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไหมแต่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 โอเค ชนะแล้วครับ โอ้ ได้สวอริบอร์ดด้วย ก็ได้อะไรสักอย่าง จามิก้า ต่อไปก็สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ ผมจะไม่ขอขอบอกนะครับว่ากี่ไลค์ เพราะว่ามันคงไม่ได้อยู่แล้วแหละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย